สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาดูอะไรกันค่ะ
เราจะมาดู
MINT Magazine ปะ
ใช่
ของเก้าอัพค่ะ
ใช่เป็นบทสัมภาษณ์ก็คือเป็นเกมเล่นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็มาดูกันว่าแบบ คือความคู่จิ้นของเขาเนี่ย
มุมิแค่ไหน
จริง
กับอ้าว
ใช่เป็นกับอ้าวหนึ่ง
กับอ้าวโอ้ยชื่อเราแบบโอ้น่ารักมากค่ะ
ไปค่ะเราไปเริ่มดูดีกว่าค่ะ เริ่ม
เริ่มเลย
ดูจากบนดาวอังคารยังรู้เลย
พี่ก้าวคือหล่อ
สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเก้าเก้าเก้านะครับ
สวัสดีครับอัพภูมิพัฒน์นะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับ
MINT Magazine นะครับ volume สี่นะครับ คอลัมน์ MINT Style Idea
นะครับ
อ๋อที่ไปถ่ายงานนี้
สยาม สยามเซ็นเตอร์
พี่ก้าวหล่อมาก
ตอนนี้เราก็ได้รับเกมมาจาก MINT Magazine นะครับ ชื่อเกมว่านับสิบกับจีนใครจะจุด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 
นับสิบจีนว่ะ
มากกว่ากันไปดูคำถามแรกกันเลยครับ
พี่ก้าวดูพูดคล่อง
ว่านับสิบจีนเนี่ยจริง ๆ เป็นคนขี้หึงนะหึงแบบแสดงออกอารมณ์น้อย แต่จริงๆอ่ะใครดูก็ดูรู้ดูจากบนดาวอังคารยังรู้เลย แต่นับสิบเนี่ยจะเป็นคนที่เราหึงนะเราก็แสดงออกตรงๆอาจจะมีการลุกเล่นของนับสิบนิดนึงพูดจาแบบอ้อมค้อมอะไรแต่มันก็จะอยู่ในเรื่องที่แบบว่าถ้าคนฟังอ่ะมันก็จะแบบว่าเออไอ้นี่มันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งต้องไปตีความ
นับสิบ นับสิบ
อุ้ยน่ารักว่ะ
นับสิบแหละ ถ้าเป็นนับสิบนะงอนงอนให้รู้ เอาจริงๆคุณจีนในเรื่องก็ก็ควรจะรู้นะ ถ้านับสิบจะงอนขนาดนี้
คุณเจ๊ควรจะรู้ว่า
นับสิบครับเพราะนับสิบตามจีบจีน
อีกแล้วเหรอนับสิบ
ก็นับสิบก็ต้องตามใจจีน
นับสิบคือทุกอย่าง
นับสิบนับสิบเป็นคนตามใจคุณจีน
ใครดื้อ
ถ้าในเรื่องน่าจะเป็นนับสิบครับดื้อยังไงก็ไม่ฟังคำสั่งของคนอื่น เอาแต่ใจตัวเองอะไรหลายๆอย่างขัดใจคนนู้นคนนี้ต้องใจคุณจีนอะไรอย่างเงี้ยชีวิตจริงไม่ดื้อเลยฮะ
จริงเลย
นับสิบนับสิบดื้อทุกคนยกเว้นคุณจีน คุณจีนดื้อไหมคุณจีนอาจจะไม่ค่อยดื้อ แต่ถ้าอัพอะสน
เชื่อ
คุณจีนแต่คุณจีนก็วิ่งก่อน นับสิบน่าจะปกป้องคุณจีนแหละ
ก็ต้องคุณจีนแน่นอนนะเพราะว่าคนค่อนข้างขี้กลัวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนคอยปกป้องเขา
นับสิบ
คุณจีนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งแบบ คนที่เข้ามาจีบคนที่เข้ามาพูดจีบกลับอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเอ๊ะอันนั้นอันนั้นคือเสน่ห์ของตัวจีนที่ทำให้นับสิบเนี่ยเขายิ่งหลงเสน่ห์
โอ้โหต้องนับสิบอยู่แล้วนะครับ เอาจริงๆนะทุก dialogue <laughs> เออทุก dialogue จริง
อัพน่ารัก
ใครขี้งอน
อันนี้เป็น
หนูว่าคุณจีน
กว่ากันจีน
ข้อที่ยากมากเพราะต่างคนต่างงอนแต่คุณจีนอาจจะงอนเยอะกว่าตอบคุณจีนแล้วกันครับ
มันมันพอๆกันเลยมันก็สลับกันไปสลับกันมาแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านับสิบเพราะนับสิบ
คำตอบเหมือนกันแหละเตง
เอ้า
เนี่ยค่อนข้างที่จะออกตัวแรงกับคุณ
อันนี้ตอบแยะไม่เหมือนกันแหละ
อืม
จีนแต่คุณจีนชอบเฉยชอบอะไรใส่ชอบเมินใส่อะไรเงี้ยมันก็แบบนับสิบก็จะแสดงออกชัดเจน
แต่แค่นิดนึงอ่ะพอคุณจีแบบพูดนิดนึงอ่ะนับทิวคือกลับแล้วไม่งอนแล้ว
เออ
แล้วก็นอยอะไรเงี้ย ถ้าทะเลาะกัน
นับสิบ
สิบ
นับสิบค่ะ
เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอะนับสิบยอมจีนตลอดนะแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่แบบในเรื่องอะไรเงี้ยจีนเขาจะยอมถอยตัวหรืออะไรเงี้ย
นับสิบต้องยอมคุณจีนก่อนใช่นับสิบต้องยอมก่อน นับสิบมั้งมันจะมีแผนการหลายๆอย่างของนับสิบที่จะเกิดขึ้นภายในเรื่อง
ก็ตอบแล้วนับสิบ
นับสิบฮะเพราะนับสิบเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นตัวสร้าง
นับสิบนี่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออก็ชื่อเรื่องว่านับสิบจะจูบค่ะ
บรรยากาศเหมือนกันนอกจากเป็นตัวทำลายบรรยากาศแล้วก็ต้องเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างสร้างบรรยากาศเหมือนกันนะน้ำเน่าพอสมควรเลยแหละ
ถ้าระหว่างนับสิบกับจีนเป็นแฟนจะเลือกใคร
จีนครับเพราะจีนเป็นคนน่ารักฮะจีนดีกว่าฮะจีนเป็นคนน่ารักกว่า
เรื่องนับสิบ <laughs> นับสิบเป็นคนที่สามารถดูแลคนได้จริงๆจีนติดไปอ่ะ
เออคุณจีนติดจริง
อืม
ดูหน้าน้องดิ
นี่คุณไม่กะให้ผมลบเลยเหรอ <laughs> เอาไปเลยอีโมจิแมว มันชอบใช้อีโมจิแมวอ่ะแล้วเวลาเห็นเราก็จะนึกถึงมันแล้วก็หัวใจสีดำ
ก็คุณเป็นแง้วไง
นึกก่อนว่าจะออกมาประมาณไหน อ่าได้ละ
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นคนดื้อฮะเป็นคนแสบๆซนๆขี้แกล้งแต่สนุกสนานนะฮะได้มั้งประมาณนี้พอพอพอดูออกใช่ไหมฮะ
เป็นคนดื้อ
และสุดท้ายนี้นะครับเราก็ขอฝากด้วยนะครับกับ MINT Magazine นะครับ Volume สี่นะฮะแล้วก็คอลัมน์ Mint Style Idea นะครับที่มีคุณเก้านพเก้าแล้วก็ผมเนี่ยมาร่วมสนุกกันมาร่วมถ่ายภาพกันแบบไลฟ์เลยก็ว่าได้นะครับกลางห้างเลยนะครับผมขอฝากด้วยนะครับกับ MINT Magazine Volume สี่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
แต่อัพน่ารักมากเลยอะ
น่ารักอะ ฟันน้องอะน่ารักมาก
จริง
เหมือนกระต่ายอะ
ตัวเปียกก็จบไปแล้วนะคะกับ MINT Magazine ใครจุดจุดกว่ากันคำตอบคือนับสิบ
โอ้ย นับสิบค่ะโอ
สิบ ค่ะเนาะ
้ ย
คำตอบคือนับสิบเท่านั้น
ทุกข้อแทบจะเป็นนับสิบหมดเลยจ้า
นับสิบแบบ
ก็ดูแต่ละคำถามแต่ละข้อใคร
ใครเจ้า
ใคร
ดื้อใครเจ้า
เล่ห์กว่ากัน
ดื้อ
เล่ห์
ใครเจ้าเล่ห์
ใครแบบว่างอนมากกว่า
โอ้ มัน มันโยนให้นับสิบอะคำตอบมันโยนให้นับ
อืมยอมปะ
โอ
สิบ้
ยใครไม่ไหว
คือคือเหมือนโยนมงคำถามโยนมง
คำถามอะ คำถามอะเออคำถามโยนมงมันคือตอบนับสิบเท่านั้นแต่ละอย่างที่ต้องตอบมา
จริง
จริง
แต่ว่าแบบเขาตอบกันมันมีแบบเขาตอบกันและกันว่ะ
เออ
ที่แบบว่าอะไรนะ
ที่
ไอ้
ถ้า
แบบว่า
เนี่ย
ให้เลือกเป็น
จะเลือก
ถ้าเลือกเป็น
แฟน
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 จะเลือกระหว่างจีนกับนับสิบใครเอ้า
อ่ะก้าวตอบคุณจีนค่ะ
เออ
คุณ
แล้วแล้วก็อัพตอบนับสิบ
แล้วอัพก็ตอบนับสิบ
อ่ะจะไงอะ
ก็เขาเลือกกันละกันเนาะ
อ่ะก็จริงก็ปกติเรื่องปกติก็บอกแล้วว่าคู่จิ้นจริงไหมจ้าคู่จิ้นจริงไหมจ้า
คุณจริงไหมจ้า
ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะคะน่ารักมากเพราะว่าเป็นแบบ สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆใช่เล่นเกมต่างๆ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
แล้วก็อย่าลืมไปดูนะคะ ตอนพิเศษของเรื่องนับสิบจะจูบนั่นเองใน
ใช่ค่ะ
วี ที วี เนาะใช่ ก็เดี๋ยวจะมาวันพุธหน้าที่จะถึงแล้วใช่ แล้วก็ฝากช่องเลยนะคะ ช่อง
จะแล้วไหม
จะแล้วไหม
ช่วง
คู่จิ้นจริงไหม
คู่จิ้นจริงไหม
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานะคะ และที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย